อยู่กับครูระเว็บไรเดอร์นะครับ ใน เรื่องทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ วันนี้เราพบกันในหัวข้อพลังงานภายในระบบนะครับ นักเรียนครับ ก่อนที่เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องพลังงานภายในระบบนะครับ นักเรียนมาเข้าใจคำว่าระบบก่อนให้ตรงกันนะครับ ระบบตามนิยามก็คือสิ่งที่เราต้องการศึกษานะครับ ซึ่งในที่นี้เราต้องการศึกษาเรื่องแก๊สนะครับ เราต้องการศึกษาเรื่องแก๊ส โอเค เราต้องการอยากศึกษาแก๊ส แล้วแก๊สอยู่ตรงไหนนะครับ ดูรูปนะครับ ในรูปแก๊สของเราก็คือไอ้ตัว ที่เป็นสีขาวๆจุดๆขาวๆตรงนี้นะครับ นี่คือแก๊สนะครับ สิ่งที่เห็นเป็น กระบอกสีเหลืองนะครับ นี่คือกระบอกสูบ แล้วก็ตรงนี้คือฝาสูบนะครับ เรียกว่าภาชนะนะครับ นอกเหนือจากสองสิ่งนี้นะครับ ล้อมรอบตัวนี้เรียกว่าสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเราจะมี แก๊สคือสิ่งที่เราต้องการศึกษาในที่นี้เรียกว่าระบบ โอเคนะครับ ระบบตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบของเราก็คือแก๊สนะครับ อันนี้คือภาชนะนะครับ เป็นขอบเขต นอกเหนือจากสองอันนี้เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในกรณีแก๊สของเรานะครับ ปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลนะครับ ที่มีผลบ้างนะครับ จากที่เรา ศึกษา ตั้งแต่แก๊สอุดมคติค่านิดของแก๊ส แล้วก็ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ เราพบว่าสิ่งที่มีผล กับแก๊สนะครับ ในที่นี้ก็คือจะมี ความดันนะครับ มีความดัน โอเคนะครับ แก๊สมีความดันแน่นอน แก๊สนะครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นลดได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่แปลกหน่อยนะครับ ก็คือปริมาตรของแก๊สนะครับ ปริมาตรของแก๊สนั้นโดยปกติแล้วสิ่งอื่นนั้นถ้าจะดูปริมาตรเขาจะเอาก้อน ก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยไปวัดปริมาตร โอเคไหมครับ เอาแก๊สมาก้อนหนึ่งแล้วก็ไปวัดปริมาตร แต่ในเรื่องแก๊สเขาจะไม่วัดปริมาตรแบบนี้ เขาจะดูปริมาตรที่ภาชนะแทน โอเคนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ปริมาตรของแก๊สตัวสุดท้าย ปริมาตรของแก๊สตัวสุดท้ายนะครับ อธิบายนิดนึงตัวนี้นะครับ ปริมาตรของแก๊สตัวสุดท้าย ตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ขนาดของภาชนะ ถ้าภาชนะ แคบลง ปริมาตรก็ลดลง ถ้าภาชนะนั้นขยายขึ้น ปริมาตรของแก๊สก็จะมากขึ้นนะครับ มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ไอตัวที่ขยับได้ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าลูกสูบนะครับ แล้วก็ตัวเหลืองๆเนี่ยเรียกว่ากระบอกสูบคือภาชนะใส่แก๊สตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ แก๊สตัวนี้นะครับ แม้ว่าเราจะขยับภาชนะมันได้เนี่ย แต่ว่าก็ถือว่านะครับ ทั้ง มวล ทั้งมวลโมเลกุล ทั้งจำนวนโมล ทั้งจำนวนโมเลกุล ถือว่าไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าแก๊สไม่มีการรั่วไหล ไม่มีการซึมเข้า ไม่มีการไหลออก ไม่เพิ่มไม่ลดนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่คงที่อีกก็คือค่าคงที่ของมันนั่นเองนะครับ เหล่านี้นะครับ ทีนี้นะครับทำให้เรานึกถึงการทดลองของบอยชานเกลุแซกทำให้เราเห็นว่าถ้าแก๊สมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะจาก สภาวะที่หนึ่งไปสภาวะที่สองเป็น พี สอง อุณหภูมิจากสภาวะที่หนึ่งเปลี่ยนไปเป็นสภาวะที่สอง ปริมาตรเมื่อกี้นะครับมีการเพิ่มการลดจากสภาวะที่หนึ่งไปเป็นสภาวะที่สองนะครับเราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง จะเท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วนด้วย ที สอง โอเคไหมครับนี่คือ หลักของ แก๊สอุดมคติหรือว่า ideal gas นะครับซึ่งนำไปสู่การหา ค่าคงที่แก๊สนะครับ แล้วก็ได้สูตรขึ้นมาใหม่ก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เอ้า อาร์ ที นะครับตัว T ตัวสุดท้ายนะครับ เอ็น อาร์ ที เอ็น อาร์ ที ตัวนี้นะครับแล้ว R ตัวนี้ก็คือค่าคงที่ของแก๊สซึ่งปรากฏอยู่ในรูปนี้ด้วยแล้วก็แปลงร่างไปเป็น เค บี ได้ด้วยก็คือค่าคงที่ของโบลชมันโอเคนะครับ สรุปก็คือตัวที่เปลี่ยนแปลงมีความดัน อุณหภูมิและปริมาตรสามสิ่งนี้เปลี่ยนแปลงได้ส่วนอีก ห้าหก สิ่งที่อยู่ในนี้คือค่าคงที่นะครับอ่ะทีนี้พูดถึงระบบแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องมีปัจจัยกับระบบนี้นะครับ พูดถึงระบบก็คือพูดถึงแก๊สแล้วแก๊สมีปัจจัยแวดล้อมอะไรบ้างก็คือมี P มี T มี V แล้วก็อีกหกตัวนี้เนี่ยนะครับ M เล็ก M ใหญ่ N เล็ก N ใหญ่ R แล้วก็ เค บี พวกนี้นะครับเป็นปัจจัยแวดล้อมที่ส่งผลต่อระบบนะครับทีนี้นักเรียนครับแล้วพลังงานภายในระบบคืออะไรนะครับ พลังงานภายในระบบก็คือพลังงานจลน์รวมของแก๊สนั่นเองนะครับ พลังงานภายในระบบ เนี่ยก้อนใหญ่ตัวนี้เนี่ยทั้งก้อนเนี่ยนะครับหัวข้อทั้งหัวข้อเนี่ยนะครับ ก็คือพลังงานจลน์ของแก๊สนั่นเองเพราะว่าเราพบว่า แก๊สมีเฉพาะพลังงานจลน์เท่านั้นโอเคนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราเขียนความสัมพันธ์ได้ว่าพลังงานจลน์ภายในพลังงานภายในระบบเราแทนด้วยตัว U เพราะฉะนั้นพลังงานภายในระบบก็คือตัว U ซึ่งก็คือ อี เค รวมนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนรู้ว่า อี เค รวมก็คือสูตร สามส่วนสอง พี วี นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าอ๋อสูตรของ อี เค กับสูตรของ U ก็คือสูตรเดียวกันนักเรียนไปดูสไลด์ถัดไปเลยครับครูจะได้สรุปให้ง่ายขึ้นนะครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับเราก็จะเห็นว่า นะครับปัจจัยที่มีความสำคัญนะครับก็จะมีความดันอันนี้เปลี่ยนแปลงได้ปริมาตรเปลี่ยนแปลงได้ดูที่ภาชนะใช่ไหมครับอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงได้ส่วนจำนวนโมเลกุลจำนวนโมลรวมไปถึง มวล แล้วก็มวลโมเลกุล รวมไปถึงค่าคงที่ R แล้วก็ เค บี นะครับ เหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีผลต่อระบบของเราก็คือแก๊สที่อยู่ภายในกระบอกสูบนี้นะครับ ทีนี้ก็สรุปจากหน้าเมื่อกี้ก็คือ พลังงาน ภายในระบบก็คือพลังงานจลน์นั่นเอง สูตรพลังงานจลน์นักเรียนจำได้ในเรื่องของทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ เอายกมาไว้หน้านี้ครับ อ่ะในเมื่อเราอยู่เรารู้แล้วว่าพลังงานภายในระบบก็คือพลังงานรวม พลังงานจลน์รวมของแก๊ส เราก็เลยได้สูตรนี้ลงมาครับ สูตรนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้น เราเขียนสูตร อี เค มานะครับ เราเขียนสูตร อี เค มาทั้ง สี่ ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ สามส่วนสอง m เล็ก m เล็กนะครับ m ใหญ่ r t นะครับ เราแค่ลบตัว อี เค ออกแล้วแค่เขียนตัว U แทน ที่ครูพยายามเน้นอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เห็นว่าสูตรมันไม่ได้เพิ่มขึ้น เพียงแค่เราเข้าใจทฤษฎีว่า พลังงานภายในระบบก็คือพลังงานจลน์นั่นแหละ เราก็เปลี่ยนลบ อี เค ออกแล้วก็เขียนตัว U ลงมาแทน เราก็จะได้สูตร ขึ้นมาเพิ่มอีก สี่ สูตรในเรื่องนี้ โอเคนะครับ ซึ่งมันก็คือสูตรเดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนครับ หลักสำคัญก็คือว่า แล้วพลังงานภายในระบบเปลี่ยนแปลงได้ไหมเพิ่มขึ้นได้ไหมลดลงได้ไหมตอบว่าได้นะครับ แล้วอะไรเป็นปัจจัยที่จะให้มันเปลี่ยนได้ จากสไลด์ที่ผ่านมาเราพบว่าตัวที่จะทำให้เปลี่ยน ตัวที่จะทำให้เปลี่ยนมีความดัน มีอุณหภูมิ แล้วก็มีปริมาตรใช่ไหมครับสามสิ่งนี้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าเปลี่ยนแปลงสัญลักษณ์ในทางคณิตศาสตร์ก็คือตัวเดลต้านักเรียนสังเกตว่าสูตรก็สูตรเดิมนะครับ สูตรซ้ายมือกับขวามือนี้ก็คือสูตรเดิมเพียงแต่นะครับ เราใส่ตัวเดลต้าไว้ตรงที่มันเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนจะส่งผลทำให้ พลังงานภายในระบบเปลี่ยน แล้วทำไมสามส่วนสองไม่เปลี่ยนก็มันคือค่าคงที่ n ทำไมไม่เปลี่ยนก็เรารู้แล้วว่า n หรือว่าจำนวนโมเลกุลไม่มีการรั่วไหลใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่เปลี่ยน เค บี ก็คือค่าคงที่อยู่แล้วโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ในกรณีที่พลังงานภายในระบบเปลี่ยนแปลงการใส่ตัวเดลต้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นักเรียนสังเกตว่าตัวเดลต้าจะอยู่ข้างหน้าตัวที่มันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็คือ สาม ตัวนี้นะครับโอเคนะ อ่ะทีนี้นักเรียนครับ อธิบายสูตรนิดหนึ่งนะครับ ในกรณีภาวะปกตินะครับ เราย้ายมาที่สูตรด้านซ้ายมืออีกทีหนึ่งนะครับ ในภาวะปกติถ้าหากว่า ความดันเปลี่ยน ปริมาตรมักจะเปลี่ยนด้วย ถ้าปริมาตรเปลี่ยนความดันมักจะเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น การทดลองของบอยชานเกนะครับเราจะเห็นว่าเขาจะให้สิ่งหนึ่งคงที่อีกสิ่งหนึ่งเปลี่ยนใช่ไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับ แต่ในโดยธรรมชาติแล้วถ้าหากว่าสิ่ง สองตัวนี้นะครับ ถ้า P เปลี่ยน V มักจะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้มันจะมาย้อนแย้งกับสูตรนี้เห็นไหมครับ สูตรนี้ก็คือ ในสูตรนี้นะครับก็คือเขาให้กำหนดให้โจทย์กำหนดให้ความดันคงที่แล้วปริมาตรเปลี่ยนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะโจทย์นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าสับสนระหว่างสองสูตรนี้ว่าทำไมมันย้อนแย้งกันนะครับบางโจทย์เขาจะกำหนดให้ความดันเปลี่ยนแล้วก็ปริมาตรเอ้ยความดันคงที่และปริมาตรเปลี่ยนทีนี้ถ้าหากว่ามันเปลี่ยนทั้งสองอย่างล่ะเป็นยังไงเราดูสูตรสุดท้ายครับแบบนี้ก็คือเปลี่ยนไปสองสภาวะก็คือ ความดันก็เปลี่ยนจาก พี หนึ่ง ไปเป็น พี สอง ปริมาตรก็เปลี่ยนจาก วี หนึ่ง ไปเป็น วี สอง เห็นไหมครับโอเคพอมันเปลี่ยนแล้วก็จะส่งผลทำให้พลังงานภายในระบบนั้นเปลี่ยนไปด้วยนะครับโอเคนักเรียนครับ เราไปดูโจทย์กันเลยนะครับกรณีเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป็นยังไงดูที่โจทย์ครับ ดูข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งนะครับนักเรียน ดูโจทย์กันเลยนะครับข้อหนึ่งจงหาพลังงานภายในระบบซึ่งเรารู้แล้วว่าพลังงานภายในระบบก็คือตัว U นะครับของไข่ของไฮโดรเจนเมื่อมีสองกรณีคือกกับขนะครับ กรณีกไก่ปริมาตรสิบลิตรแล้วก็ความดันสองคูณสิบกำลังห้าปาสคาลตามนี้นะครับโอเคเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับพลังงานภายในระบบก็คือ U นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้หาเท่ากับ question mark ไว้นะครับปริมาตรสิบลิตรปริมาตรก็คือ V นะครับ ซึ่งลิตรไม่ใช่ระบบ เอส ไอ นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็น เอส ไอ ก็คือคูณสิบกำลังลบสาม จากลิตรจะเปลี่ยนไปเป็นลูกบาศก์เมตรทันทีนะครับแล้วก็ความดันก็คือ P ตัวนี้นะครับความดันเป็น P ตัวนี้ทีนี้นักเรียนครับ โจทย์ข้อนี้จะเห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเมื่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็เลือกใช้สูตร สูตรฝั่งฝั่งซ้ายมือก็คือเหมือนกับหาพลังงานจลน์ปกตินะครับ อ่ะโอเคนะครับมาดูกอไก่กันเลยครับนักเรียนครับข้อกอไก่นะครับ ข้อกอไก่วิธีทำเลยครับ ครูคิดว่านักเรียนคงพอมองเห็นสูตร นะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการหาก็คือตัว u ตัว u ตัวนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่แล้วตัว u ตัวนี้เท่ากับอะไรนะครับเราเขียนไว้ก่อนคือสามส่วนสองนะครับมีตัวอะไรครับ มีปริมาตรมีความดันแสดงว่าสูตรก็คือสามส่วนสอง p คือปริมาตร v คือเอ้ย p คือความดัน v คือปริมาตร จากนั้นนักเรียนก็จับแทนค่าไปเลยนะครับสามส่วนสองเขียนไว้เหมือนเดิม p เราคือสอง คูณ สิบกำลังห้าอันนี้เป็นหน่วย เอส ไอ อยู่แล้วไม่ต้องแก้ไขอะไรส่วนสิบลิตรนะครับสิบลิตรลิตรนั้นต้องแก้ไขให้เป็น เอส ไอ ก็คือคูณสิบกำลัง ลบสามมันจะกลายไปเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่าโอเคทุกอย่างเป็นหน่วย เอส ไอ หมดแล้วนะครับนักเรียนก็ทำการคำนวณด้วยวิธีการทางคณิตศาสตร์นะครับนักเรียนซึ่งเมื่อคำนวณแล้วนักเรียนจะได้ คำตอบก็คือสามคูณสิบกำลังสามนะครับหรือคิดเป็น สามพัน จูลซึ่ง สามพัน จูลก็ตรงกับตัวเลือกข้อที่หนึ่งโอเคนะครับนักเรียนก็กา ข้อหนึ่งไปเลยนะครับไปดูข้อขอไข่ครับนักเรียนครับข้อขอไข่นะข้อหนึ่งไม่มีอะไรมีปัญหานะครับมาขอไข่เลยครับ ขอไข่บอกว่าจงหาพลังงานภายในระบบ ก็คือโจทย์หลักแล้วให้อะไรมาให้จำนวนโมลมาสองโมลโมลเป็น เอส ไอ นะครับไม่ต้องแก้ไข อุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสเซลเซียสไม่ใช่ เอส ไอ นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินเพื่อให้เป็น เอส ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ จัดการโจทย์ก่อนครับ ปริมาณ สอง โมล ก็คือจำนวนโมลก็คือ n เล็กนะครับ อุณหภูมิคือตัว T ซึ่งตัว T ตัวนี้โจทย์ให้มาคือ ยี่สิบเจ็ด แต่นักเรียนจะต้องแปลงให้เป็น เอส ไอ ก็คือบวกเป็น สองเจ็ดสาม นะครับ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำการ คำนวณข้อขอไข่ครับ ข้อขอไข่ solution วิธีทำนะครับ เราก็มองไปที่สูตร สูตรเราต้องการอยากจะหา u แล้วก็เขียน u แล้วก็เขียน สามส่วนสอง ไว้ แล้วก็ดูข้อมูลนะครับ มันมี n เล็กแน่นอนต้องเขียน n ถ้ามี n ต้องตามด้วย r r แล้วก็ตามด้วยตัว t n r t ใช่ไหมครับ u เท่ากับ สามส่วนสอง n r t นะครับ สามส่วนสอง เขียนไว้เหมือนเดิม n คือ สอง โมล r แม้โจทย์ไม่บอกนักเรียนก็ต้องรู้ก็คือ แปดจุดสามหนึ่ง โดยหน่วยของมันเป็น เอส ไอ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็องศาเซลเซียสเปลี่ยนเป็นเคลวิน ก็คือเอา ยี่สิบเจ็ด บวก สองเจ็ดสาม บวกแล้วได้ สามร้อย นะครับนักเรียน นักเรียนใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารออกมานะครับ คำนวณเสร็จแล้วนักเรียนจะได้เท่ากับ เจ็ดพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบเก้า หน่วยเป็น จูลนะครับ ซึ่งตรงกับตัวเลือก ที่สองนะครับนักเรียน นักเรียนก็กาข้อสองเลยเลยสำหรับข้อหนึ่งนะครับ มีสองข้อย่อยคือกกับขนะครับ ใช้หา U ทั้งหมดเลย ซึ่งข้อมูลที่ได้มาเป็นข้อมูลที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือ U ไม่เปลี่ยน อุณหภูมิไม่เปลี่ยน ความดันไม่เปลี่ยน ปริมาตรไม่เปลี่ยน โอเคเนาะ ตามนี้เลยนะครับ ไปดูข้อสองกันนะครับนักเรียน ไปดูข้อสองนะครับ ข้อสองนะครับ จงหาให้ให้ให้ดูอะไร ให้ดูพลังงานภายในระบบจะเปลี่ยนเท่าไหร่ พลังงานภายในระบบเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น พลังงานเปลี่ยนไปเท่าไหร่แสดงว่าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วพลังงานของอะไรของแก๊สฮีเลียมเท่าไหร่ สิบ โมล โอเคนะครับ เราจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยถ้าพูดตามครูภาษาไทยนะครับ ก็คือ สิบ โมล ฮีเลียม สิบ โมล นี่คือขยายประธาน ประธานคือพลังงาน เปลี่ยนไปคือกริยาใช่ไหมครับนะ โอเคนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขก็คือเมื่ออุณหภูมิของฮีเลียมเปลี่ยนไป ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ โอเค สังเกตว่าเราเรียนรู้ทฤษฎีมาแล้วนะครับ โอเค โจทย์บอกว่า จำนวน สิบ โมล ก็คือ n เล็ก อะไรเปลี่ยนไปพลังงานเปลี่ยนไปก็คือ เดลต้า U นะครับ แล้วใครเปลี่ยนไปจึงทำให้ เดลต้า U เปลี่ยนก็คืออุณหภูมิเปลี่ยนก็คือ เดลต้า T ตัวนี้เห็นไหมครับ ตามทฤษฎีที่เราคุยกันเลยนะครับ โอเคนักเรียนทีนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์อยากรู้คือ เดลต้า U ว่ามันเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับนักเรียนครับ สิ่งที่เราจะต้องมาโฟกัสกันอธิบายกันก็คือ อุณหภูมิ อุณหภูมิเปลี่ยนไป ยี่สิบ องศาเซลเซียส ปกติแล้วถ้าเป็นเซลเซียสครูจะบอกให้นักเรียนบวก สองเจ็ดสาม แต่ในกรณีที่เป็นเดลต้า T ที่มันเปลี่ยนไป ถ้าเซลเซียสเปลี่ยนไป ยี่สิบ เคลวินก็จะเปลี่ยนไป ยี่สิบ ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องบวก สองเจ็ดสาม โอเคนะ ให้จำหลักนี้นะครับ ถ้าเรียนสงสัยย้อนไปเรื่องความร้อนนะครับที่ครูได้อธิบายว่า กรณีหน่วยเคลวินกับเซลเซียสถ้าเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงจะไม่มีการบวกสองเจ็ดสามเข้าไปนะครับโอเคนะครับนักเรียนมาดูที่สูตรนะครับ วิธีทำของข้อสองนะครับ มาดูที่สูตรกันสูตรเราก็คือต้องใช้เป็นเดลต้า U แน่นอนต้องเป็นสามส่วนสองในโจทย์บอก n มาแสดงว่าต้องมี n ถ้ามี n ต้องตามด้วย r แล้วก็ตามด้วย t แต่บังเอิญว่า t ในข้อนี้ต้องเป็น เดลต้า t อย่างนี้นะครับใส่เดลต้าให้ถูกจุดนะครับไม่งั้นจะผิดเพี้ยนไปเลยนะครับ โอเคนักเรียนก็แทนค่าครับสามส่วนสอง n เราก็คือสิบ r โจทย์ไม่บอกมาก็รู้เพราะมันคือค่าคงที่ แปดจุดสามหนึ่ง แล้วก็เดลต้า t ก็คือยี่สิบนักเรียนก็แทนค่าลงไปเลยบวกลบคูณหารตามหลักคณิตศาสตร์นะครับนักเรียนก็จะได้คำตอบ ออกมาก็คือ สองพัน สี่ร้อย เก้าสิบสาม หน่วยเป็นจูลซึ่งตรงกับตัวเลือกข้อที่สามนั่นเองนะครับ นี่คือกรณีที่ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับดูอีกข้อหนึ่งครับข้อที่สามครับ เรื่องนี้ไม่ค่อยยากนะครับข้อสามนะครับ แก๊ส โมเลกุลอะตอมเดี่ยวชนิดหนึ่งมีมวลหกสิบกรัมนี่คือมวลทั้งหมดของแก๊สเป็นกรัมนะครับอุณหภูมิเปลี่ยนไปสิบเคลวิน K ตัวนี้คือเคลวินนะครับอุณหภูมิเปลี่ยน คือเดลต้า T ใช่ไหมครับพลังงานของแก๊สนี้ก็คือพลังงานภายในระบบหมายถึงตัว U จะเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ กำหนดให้มวลโมเลกุลก็คือ M ใหญ่เท่ากับสิบห้ากรัมตกคำว่ากรัมไปนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราดูโจทย์เลยครับตัวนี้มวลหกสิบกรัมคือ M ใหญ่ อุณหภูมิเปลี่ยนไปก็คือเดลต้า T พลังงานเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็คือเดลต้า U นะครับ แล้ว มวลโมเลกุลตัวนี้โอ้ยครูบอกผิดนะครับมวลตัวนี้คือ M เล็กนะครับข้างบนตัวนี้คือ M เล็ก แล้วมวลโมเลกุลคือ M ใหญ่ขอโทษนะครับตามนี้นะครับนักเรียนเห็นตัวแปรที่เขาให้มานะครับ โจทย์ให้ตัวแปรมาแบบนี้มองออกเลยว่าต้องใช้สูตรนี้นะครับ วิธีทำนะครับข้อนี้วิธีทำ แน่นอนสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือเดลต้า U แน่นอนเราต้องเขียนไว้ก่อนคือสามส่วนสองแล้วเราจะหยิบอะไรมาต่อจากสามส่วนสองก็คือ M เล็ก M ใหญ่แน่นอนมันต้องตามด้วยตัว R แล้วก็ตามด้วยเดลต้า T ใส่เดลต้าให้ถูกจุดนะครับ โอเคต่อไปก็คือ แทนค่าในสูตรนะครับสามส่วนสองคูณ M เล็ก M เล็กคือหกสิบนะครับนักเรียนคือหกสิบหารด้วย M ใหญ่คือสิบห้าสังเกตว่า เอ่อ M เล็กกับ M ใหญ่มีหน่วยเป็นกรัมก็จริงแต่ครูไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันหารกันแล้วมันก็จะตัดกันทิ้งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแก้ไขก็ได้ถ้ามันมีเศษและส่วนนะครับหน่วยไม่ต้องแก้ไขถ้าเป็นหน่วยเดียวกันนะครับมันจะกลายเป็น เอส ไอ โดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับ R R คือ แปดจุดสามหนึ่ง แล้วก็คูณโดยเดลต้า T ก็คือ สิบ เคลวินนะครับ นักเรียนก็บวกลบคูณหารออกมานะครับ ซึ่งเมื่อบวกลบคูณหารเสร็จแล้วนักเรียนก็จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดหก จูล นะครับจุดหกจูล ซึ่งตรงกับตัวเลือกที่สี่นะครับ นักเรียนก็กาตัวเลือกที่สี่ไปครับ นี่คือ ในกรณีพลังงานภายในระบบนะครับ ซึ่งครูได้นำเสนอสองประเด็นก็คือกรณีไม่เปลี่ยนแปลงกับกรณีเปลี่ยนแปลงนะครับ และก็เทคนิคการทำโจทย์ และก็หลักการวิเคราะห์ตามทฤษฎีที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ พบกันเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ